เอาละสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NOOPER นะสำหรับวันนี้นะครับเราก็อยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Blox Fruits นั่นเองนะครับซึ่งผมไปยืมรหัสน้องมานะครับนะเดี๋ยวจะไปขายหยอกหยอกครับวันนี้นะครับจะมาทดสอบอะไรบางอย่างนะครับที่ผมไปเจอมานะครับมันเป็นอะไรที่เท่นะโอเคอย่างแรกเลยนะครับนะผมจะมา แปลงร่างนะครับอ่าอันดับแรกต้องแปลงร่างเป็นพระก่อนนะครับเป็นพระร่างยักษ์นะจากนั้นนะครับนะเราจะทำดาบใหญ่กันนะครับนี่ก็คืออ่าไนเบดนะครับหรือว่า Dark Blade นั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะทำดาบใหญ่กันนะครับโดยที่ เราเนี่ยต้องกลับร่างพร้อมกับถือดาบครับอย่างนี้ฟึบ นี่นะฮะโอ้ยทำได้ด้วย <laughs> ซึ่งผมไปเห็นมาในช่องช่องหนึ่งนะครับตอนแรกนึกว่าทำไม่ได้นะครับซึ่งถ้าช่องนั้นผมหาหายังหาเจอก็เดี๋ยวจะขึ้นให้แล้วกันนะครับว่าช่องไหนนะเป็นช่องของคนไทยนี่แหละนะครับแต่ว่าตอนแรกนึกว่าทำไม่ได้ไงไม่ทำได้เหรอแล้วระยะตีมันไกลกว่าเดิมนะดูดิใครดูนะเนี่ยมันตีไกล เหี้ <laughs> ยโคตรเหี้ยนะโอ้ดูดูดาบโคตรใหญ่โคตรเท่เลยมันมีบอสอยู่แถวนี้ป่ะผมไม่เคยมาโลกใหม่แบบมาในอันนี้น่าเป็นโลกสามใช่ป่ะนะเพราะว่าผมไม่เคยมานะครับโอเคป่ะ ปึ๊บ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 เนี่ยมันตีไกลมากเลยนะเออตีโคตรไกลไม่รู้จะ พี พี คนได้ไหมแต่ก็ไม่อยากไป พี พี นะเพราะไม่ใช่รหัสเรานะ เมื่อกี้เกือบไม่รอดนะดีหนีมันหนีมาทันนะเพราะว่าเออ skill หนีเนี่ยมันเยอะนะฮะไม่ใช่ skill หนีดิ step การหนีของผมเนี่ยมันเยอะนะครับ step step ม้าไวนะฮะอุ้ยอ๋อตัวนี้มีฮามีมีนี่เหรออ๋อมีฮาคีมันก็เลยตีเราเข้าเนี่ยมันตีเข้าหมดเลยนะเนี่ยมันตีแบบไกลมากอะเนี่ย เออมันตีแบบโคตรไกลเลยนะครับ นี่ไง โอ้โห ไอ้โกงนะเนี่ยไอ้ตาไปเล่นไปตีไกลขนาดนี้โกงอยู่นะโอเคครับวิธีจะเอามันกลับก็นี่นะครับเปลี่ยนไปใช้อย่างอื่นมันก็จะกลับมาคืนแล้วนะครับ โอเค ไม่รู้ว่าเวลาแปลงร่างเนี่ยคนอื่นมันเอ่อเวลาถือดาบใหญ่เนี่ยคนอื่นเห็นไหมนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันในตรงนี้นะครับเดี๋ยวนี้คืออะไรวะไม่เคยใช้ยี่ยี่เผามิง นี่เผามิง วี สอง ไม่รู้ไม่รู้จักนะฮะ ไม่ <laughs> เคยเล่นเกมนี้เฮ้ยจะตายมอนไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเสียค่าหัวไอ้มอน <laughs> ทุเรศเกินนะถ้าเสียค่าเอ้ยเฮ้ย มอนมึงก็เกินไปโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฟึบโอเคมา <laughs> ดาบใหญ่มามอนมึงอยู่ไหนโอ้ลืมเปิดฮาคีด้วยนี่ไง นี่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 โอ้ โอ้ ว้าวไหนดู stat หน่อยดิว้าว stat เปิดดูให้หมดความลงความลับเปิดให้หมดเลยนี่นี่โอ้โหโหดอ่ะเออโหดจริงๆเว้ยมันตีไกลมากเลยเนี่ย ที่จริงมันควรไกลกว่านี้นะเพราะดาบมันใหญ่นะแต่นี่ก็เฮ้ยมันไกลแล้วนะครับเนี่ยมันตีไกลขึ้นนะมันมันแบบออกนอกรัศมีการที่มันเป็นคลื่นออกแล้วคอยดูนะเห็นป่ะเนี่ยตีโคตรไกลเลย เนี่ยเอาไป พี พี ก็น่าจะโกงนะครับ อัปเดตสิบห้ามาก็เจอบั๊กซะแล้วไม่รู้จะเป็นบั๊กที่แย่หรือเป็นบั๊กที่ดีนะว่า อ่ามันเป็นข้อดีนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นข้อเสียไหมนะครับข้อเสียของคนที่ไม่รู้ไงแล้วก็โดนตีนะครับนะก็ถือว่าสุดยอดนะโคตรโหด <laughs> เกิดมาเพิ่งเคยพบเคยเจอ ตัวนิดเดียวแต่ถือดาบโคตรใหญ่อะเมื่อกี้ดูดิ เอาดิ เนี่ย ว้าวเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวเผา ไหน อืม นี่ไง โอ้หล่อเท่เลยได้ปกคลิปละ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มาแค่ทดสอบเฉยๆนะครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆ ไม่รู้ถึงห้านาทีไหมนะครับ อยากจะทำให้มันถึงห้านาทีนะ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องเดินตีไปเรื่อยๆ เพื่อจะให้มันถึงห้านาทีนะ นั่นเป็นสูตรลับนั่นเองนะครับนะไม่สูตรลับหรอกเป็นสูตรที่เอาน้ำมาไม่เอาเนื้อนะครับ เนื้อมีแค่สองนาทีที่เหลือนะ น้ำทั้งนั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราตีให้เรื่อยๆสักสักห้านาทีได้ปะ <laughs> โอเค ผมจะไปพีพีคนเล่นก็ไม่กล้านะกลัวตายนะผมไม่เคยเล่นนะ โอเค เดี๋ยวทีนี้อ่ามันมีอะไรที่มันแบบน่าฟันบ้างวะแถวนี้มีอะไรน่าฟันบ้าง ถ้าใช้ร่างพระ พระมัน skill อะไรวะ โอ้เราเปลี่ยนเดี๋ยวกลับละ เฮ้ยเสียงอะไร น่าเกลียดน่ากลัวยี่ไปดีกว่า โอเคครับไว้เจอกันครับ บ๊ายบายครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกัน น่าจะเสียงเจ้าทะเลเกิดปะใช่ น่าจะเจ้าทะเลเกิดนะครับ โอเคเจอกัน